พี่เขาเรียกมึงไปนวด
ทำได้ไหมขอร้อง
กูมีทางเลือกให้มึง ว่ามึงจะเอาเหล็ก หรือมึงจะเอาเอ็น
ทั้งคาแรคเตอร์และการแสดงที่หลายคนลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าบทฟลุกในหนังวัยหนุ่ม 2544 ถูกเอม ภูมิภัทร ถาวรศิริ ขโมยซีนตีบทแตกจนทำคนดูเสียน้ำตาไปกับชีวิตของ LGBTQ+ หลังกำแพงคุก
เราทำบุญชาตินี้ต้องได้ใช้ชาตินี้
พุทธศาสนาอยู่กับเรามันต้องกี่พันปีแล้ว
ขณะเดียวกันก็ยังมีงานฉีกแนวกับบทบาทใหม่จากศาสดาต้าในซีรีส์เรื่องอนาคตที่ใช้ AI ท้าทายศาสนา ล่าสุดยังรับบทเป็นเภสัชกรชาญชัยในซีรีส์วายแนวสืบสวนสอบสวนเรื่องการุณยฆาต
ตอนเด็กผมก็เคยฝันอยากเป็นหมอ
ทั้งยังมีผลงานที่เพิ่งลาจอ ThaiPBS ไปหมาดๆกับบทเฉิงตูคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เอม ภูมิภัทรประกบคู่เอสเธอร์สุปรีลีลาในเรื่องตำรับแม่ ทั้งหมดแม้จะถ่ายทำต่างเวลาหากกลับลงจอในเวลาไล่เลี่ยกันถึงขนาดมีมีมแซวในโลกออนไลน์ว่าตอนนี้เอม ภูมิภัทรอยู่ทุกที่และทุกช่อง การถูกพูดถึงในทุกผลงานยังสะท้อนถึงฝีมือการแสดงของเจ้าตัวที่ผู้กำกับหลายคนยกให้เป็นหนึ่งในนักแสดงที่อยากร่วมงานมากที่สุด หากแม้อยู่ในปีทองแต่กลายเป็นว่าเอม ภูมิภัทรวางแผนจะเบรกงานแสดงหลังจากนี้ไว้ก่อน
จริงๆถ้าเกิดนับการ on air เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องท้ายๆของปีนะแล้วก็เป็นเรื่องท้ายๆของก่อนเบรกของผมด้วยผมรู้สึกว่าเราพยายามมาประมาณนึงนะเราพยายามมาประมาณนึงหลังจากที่เราเริ่มงานแสดงชิ้นแรก แล้วเราก็เหมือนผมไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ถ้าเหมือน เคยอ่านงานของเคยอ่าน quote หนึ่งของอารมณ์วงศ์สวรรค์เขาบอกว่าการเดินทางคือสายตาของนักเขียน ผมก็มองว่าการเดินทางมันคือสายตาของมนุษย์และสายตาของศิลปินเช่นเดียวกันนะผมจะไม่สามารถสร้างงานที่ดีขึ้นได้ถ้าผมไม่ใช้ชีวิตถ้าผมมัวแต่ตะบี้ตะบันหลับหูหลับตาทำงานโดยไม่เอาดวงตาด้านอื่นหรือดวงตาที่3หรือตาที่ไหนก็ตามไปมองชีวิตผมก็จะเป็นมนุษย์ที่ดีกว่านี้ไม่ได้และผมก็จะเป็นศิลปินที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ผมเลยจำเป็นที่ต้องหยุดพักเพื่อที่จะ ทำสิ่งนี้ต่อได้อย่างยั่งยืนและยังรักมันต่อได้
แม้จะเป็นช่วงเวลาทองที่ได้พิสูจน์ฝีมือมาก หากเมื่อตัดสินใจเบรกงาน สิ่งที่เอม ภูมิภัทรตั้งเป้าไว้ คือการสานต่องานเขียนของตัวเองให้เสร็จสิ้นครบถ้วน โดยฝันไว้ว่าอยากมีผลงานเขียนของตัวเองที่ไม่จำเป็นต้องเผยตัวตน
เขียนครับเขียนอยู่เขียนสักพักหนึ่งแล้วก็ยัง struggle กับมันอยู่แต่การเขียนเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยทิ้งตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่เกิดตั้งแต่อะไรเงี้ยผมเขียนมาเรื่อยๆแต่ว่า มันแค่ไม่ได้มีโอกาสไปสู่คนอื่น แต่ว่าเราไม่เคยทิ้งสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ผมจะกลับไปยามที่เหนื่อยล้า หรือว่าเวลามีอะไรที่มันแย่เกิดขึ้นกับชีวิต ผมก็จะมองว่าสิ่งนี้เป็น outlet หนึ่งที่เป็นมาเสมอในชีวิต และจะเป็นไปเสมอเช่นเดียวกับการแสดง เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทิ้งเลย
แต่คิดว่ามันจะ public ไหมครับ ถ้า
ถ้า public ใช่ไหมครับผมมีรุ่นพี่คนนึงทำสำนักพิมพ์อยู่ แต่ว่าถ้า public ผมก็จะไม่ใช้มันในชื่อตัวเอง เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาเราอ่านหนังสือของใครสักคนที่เรารู้จักเขาอะเรามี bias แล้วพอผมไม่อยากเป็นนักแสดงที่เขียนหนังสือ ถ้าเกิดมันจะเป็นผลงานหนังสือ ผมอยากให้มันถูกอ่านอย่างที่มันเป็นในตัวหนังสือ ไม่ใช่อ่านแล้วรู้ว่าคนเขียนคือใคร
ไม่เพียงบทบาทงานหน้าจอ หากเอม ภูมิภัทรยังมีงานเบื้องหลังที่ทำเพื่อส่วนรวม คือการทำงานร่วมกับสมาคมนักแสดงประเทศไทย ที่ตอนนี้กำลังก่อร่างสร้างตัวเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงใหม่ให้กับคนทำอาชีพนักแสดง ซึ่งเจ้าตัวเชื่อว่าแม้อาจจะไม่ได้เห็นผลไวในช่วงนี้ แต่อย่างน้อยการได้เริ่มต้นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน